พี่น้องเอ๋ย ซุมื้อนี้ให้ระวังปากท้อง ของกินบ่คือเก่า อนามัยเพิ่นเว้าระวังไว้แน่ยาย คนกะแฮงโพดหายมักแต่แซ่ซอยขมขม นิยมกินของดิบก้อยปลาซิวกุ้ง บ่ห่วงพุงหรือท้อง หากินของผิดพยาธิ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้ หากต่างหลัง เออ เออ เอย บ่คือตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนโบราณ ดินดอนแข็งเด้อเป็นดาน บ่ล้วนซุยปานข้าวกี แนวเฮ็ดนาสมัยนี้บ่มีปุ๋ยคอกขี้ฝุ่น ได้กินแซ่บกะว่าบุญ โอ้ย ดีบ่ดีข้าวผัดจืดซืดซ้ำ เอาไปจ้ำปนกะจาน โอ้ย มันเป็นเกือบสู่บ้านเฮ็ดนาหว่านเลยเซาดำ ยามฝนตกห้วยหำ โอ้ย กะหว่านปุ๋ยดอกลงน้ำ ข้าวบ่งามเที่ยวฉีดยาฆ่าหญ้า ปูปลาใต้เกี้ยงบินลิน บ่อนหาอยู่หากิน โอ้ย บ่มีปลาฮอดสิบ่อน ไปหาสอนกะบ่หมาน โอ้ย ย่างลงน้ำกะพาดย่านตีนเปื่อยเป็นแผล เดี๋ยวนี้แม้คนเฮาโรคภัยมีหลายล้น คือจั่งมันนำก้นติดตามเฮาอยู่ไว้ เออ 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 ไว้ ไปทางใดกะบ่ได้ ย้านเป็นไข้ป่วยปีเด้น้อง เป็นนำเฮาซุมื้อนี้ใช้ตั้งแต่สารพิษ ฟังแล้วเอาไปคิดให้ซอยหาดอกทางแก้ อย่าสิไล่ลืมแท้ของกินให้สะอาด ของตลาดให้มันล้าง เอาไปข้างดอกใส่ไฟ ผลหมากรากไม้เขากะใส่ผสมสี บ่มีแนวพอดีดอกเด้อ โอ้ย ลุงปาง ส่วนผักนางข้างหญ้าปลูกกินสาสิดีกว่า ปลูกล้อฮาวปลูกล้อฮั้วครัวบ้านให้ฮ่ำไฮ่ พืชสวนครัวฮั้วกินได้ปลูกฝังใส่ปลอดสารพิษ มาประทังชีวิตพิษบ่มีอยู่ในร่าง วางมันสายาฆ่าหญ้า คันแท้นาแดงจึ่งขึง กบเขียดอึ่ง โอ้ย บ่มีฮอดสิฮ้อง อยู่ในของกระเป๋าได้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย นับแต่มื้อน้องอ้ายสิหายากบ่มีกิน แถวดอนจานกาฬสินธุ์กาสั่งมา โอ้ย แต่ลาวพุ้น บ่สมดุลดอกเดี๋ยวนี้ ไผอยากมีต้องสร้างใส่ ปูปลาหาเลี้ยงไว้จั่งพอได้ดอกปนแลง เฮ็ดคือจั่งเพิ่นบอกแจ้งโครงการราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง โอ้ย สิฮุ่งเรืองดอกเด้อปาง ส่วนยาอียาบ้าอย่านำมา มันสิเป็นโทษใหญ่ สุขภาพให้เบิ่งไว้ เฮาสิได้อยู่อำนวย ข้าวสิงามอวย สวยปราศจากสารพิษ เส้นทางเดินของชีวิต สิแจ่มใสเสมอล้วน เฮาทั้งมวลเมิดเกลี้ยง ให้อยู่แบบพอเพียง โอ้ย คือทางการเพิ่นบอกว่า พี่น้องเอ๋ย หยุดไว้ก่อนเด้อ เรื่องยามวลสารพิษห้ามใช้ เฮาสิได้ เอ๋ย อยู่อำนวยเด้อแฟนแฟน โอ้ย โอ้ย ละนา เศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับ คือกลอนของอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะครับ นี่ผมถ่ายทอดมาเนาะครับเนาะ ทุกมื้อนี้คนใช้สารพิษนำไฮ่นำนาเนาะครับเนาะ ฟังกลอนนี้แล้วก็พิจารณาเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดใช้สารพิษก็บ่ได้กินข้าวเนาะครับ บางคนก็หว่านเนาะครับ บ่ได้ดำคือสมัยเก่า ฝากเนี่ยนะครับเนาะ ในบทกลอนนี้เนาะครับเนาะ ให้ติดตามคือเก่า กดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะครับ โดยเฉพาะ FC ทุกท่านที่ผมบ่ได้ตอบบ่ได้หยัง ก็กดหัวใจให้ทุกท่านเนาะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามเนาะครับ ฟังเสียงแคนม่วนๆ จักหน่อยๆ เนาะครับเนาะ โอเค